อยู่เลยครับ อยู่ครับ อยู่ไหมครับ แล้วครับ อยู่เลยครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมน้าเป้หนึ่งเดียวนะครับ ช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับ วันนี้จะพาออกหมายนะครับ ไม่ได้พามาทำเหยื่อนะวันนี้ พอดีมีเวลาว่างออกหมายครับ ไปพาไปตีปลาคลองครับวันนี้ ลองดูจะเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วปล่อยครับ กัดแล้วปล่อย ไม่ แน่นอนจริงๆวัดฟรีเลยครับ หมายรอบนะ อยู่ไหมครับรอบนี้ โดนสิครับ วัดลอยนะวัดลอย วัดลอยครับ เดี๋ยวกล่องข้างหน่อยยืนลำบากจัง นะฮะเต็มเต็มปากครับรอบนี้ รอบแรกกัดแล้วมันปล่อยก่อนครับ กัดแล้วปล่อยแล้วผมวัดฟรีเลยวัดฟรีแล้วรอบสองกัดก็ไปเต็มๆครับก็ ทีแรกผมยืนตีตีไปฝั่งโน้นนะครับแล้วพอดีเห็นปลามันขยับน้ำอย่างนี้ก็เลยลองสะบัดเบ็ดมาดู โดนจริงนะกบยางหนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดเลยครับ ตามกันต่อนะครับ อยู่เลยครับ โดนเข้าไปแล้วครับนั่นไง ว่าแล้ว หน้ามีตัวครับหน้ามีตัวโดนจริงๆครับ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ไม้ที่สองครับไม้ที่สองโดนเข้าไปเลย แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะฮะแต่อ้วน ไม่ใหญ่แต่อ้วนนะ อ้วนกลมบล็อกเลยนะฮะ เป็นกบยางหนึ่งเดียวครับรุ่น เอส พี หนึ่ง นะครับเป็นรุ่นโมกาบ เอส พี หนึ่ง ตีเป็นปลาคลองนะครับคลองยาวๆตีเลาะตามชายฝั่งไปเรื่อยๆนะฮะมีตัวก็เข้าหุบนะครับ กบยางหนึ่งเดียว จัดว่าเด็ดเลยครับ อยู่ครับ ทีแรกนึกว่าไม่อยู่ครับ อยู่ครับ นั่นไงเอาโค้ชจนได้ครับ วืส ตูม โอ้หลุดพอดี ถึงฝั่งแล้วหลุดครับ <laughs> ดีแต่คุบทัน <laughs> โอ้ ยกขึ้นฝั่งแล้วหลุดมันไซส์ใหญ่เลยครับตัวเนี้ย นะ โอ้โหแต่คุบทันพอดีเกือบไปแล้วครับ เกือบลงน้ำเหมือนเดิมครับตะคุบทันอยู่ฝั่งน้ำพอดีแล้วเมื่อกี้ โอ้โห สุดยอดครับกบยางหนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดครับ มือเปื้อนหมดครับ กลับแล้วครับอยู่เลยครับ อุ้ย ไม้เดียวครับ ไม้เดียวเรียบร้อยทันทีเลย ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้มองเหยื่อเลยครับเมื่อกี้ ยังไม่ทันได้มองเหยื่อตีเหยื่อลงไปตกปุ๊บกำลังไอ้มองหาที่จะยืนอยู่ นะฮะมาทันทีเลยแต้ม สวยๆอ้วนๆตับแต่ตัวก็ไม่ใหญ่มากครับแต่มันอ้วนนะเป็นปลาใหม่ กบยางหนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดครับตามกันต่อเลยครับ